เมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชันเทิดทูนเกียรติแม่ของแผ่นดิน จัดงานมอบรางวัลแม่พิมพ์ต้นแบบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อมอบให้แก่บุคคล องค์กร นักธุรกิจ นักบริหารที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต และสร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคม อีกทั้งยังสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไป ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โดยได้รับเกียรติจากนายอำพล เสนาณรงค์ องคมนตรีในรัชกาลที่ เก้า ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีแจกรางวัลดังกล่าวและหนึ่งในบุคคลองค์กรนักธุรกิจนักบริหารที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลสตรีต้นแบบในสาขานักธุรกิจดีเด่น คือคุณพัชรินทร์ไทยบัณฑิตช็อปทานะคะประธานกรรมการบริษัทมีเดียพอยท์กรุ๊ปจำกัด บริษัท เอ็ม พี เฮลท์ จำกัด บริษัทมีเดียพอยท์ พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ พัชรินทร์ไทยบัณฑิตช็อปทานะคะ เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ็ม พี Health ค่ะ วันนี้นะคะมารับรางวัลโครงการเทิดพระเกียรติองค์ราชันนะคะ งานแม่ของแผ่นดินค่ะ ซึ่งพี่ได้รับรางวัลในส่วนของสาขานักธุรกิจดีเด่นค่ะ วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มเป็นเกียรติแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้รับคัดเลือกค่ะ คือคือปัจจุบันนี้นะคะของพี่เนี่ยจะมีบริษัท Media Point Group แล้วก็จะมีบริษัท เอ็ม พี Health ส่วนเอ่อ Media Point Group นี่เราจะทำเกี่ยวกับเรื่อง พี อาร์ แล้วก็งานอีเวนต์นะคะเอ่ออันนี้ก็คือเปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้ว ส่วนตอนนี้ที่เรากำลังขยายธุรกิจใหม่เนี่ยก็คือบริษัท เอ็ม พี Health เอ็ม พี Health ทำอะไรบ้าง เอ็ม พี Health ก็คือจะทำในส่วนของเอ่อสอง สองธุรกิจ ธุรกิจแรกจะเป็นธุรกิจเอ่อเขาเรียกว่าคอนเทนต์ออนไลน์ เราจะทำเกี่ยวกับเรื่องเอ่อสุขภาพการกินการอยู่ อยู่อย่างไรกินอย่างไรให้สุขภาพดีนะคะ อันนั้นนะคือชื่อรายการเอ่อคลับสุขภาพกับอออสนะคะ ก็เราออกอากาศทาง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ค่ะ ส่วนอีกอันนึงของของ เอ็ม พี Health นะคะ เราทำเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น Product เพื่อสุขภาพ Healthy Snack ค่ะเอ่อแล้วก็จะมีในส่วนของ Skin Care มีอะไรบ้างก็คือมี Skin Care สำหรับผู้ใหญ่ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่กำลังจะออกก็คือจะมีเรื่องของเซรั่มแล้วก็ครีมกันแดดนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เป็น Skin Care ของเด็กเนี่ยที่เรากำลังทำก็คือในส่วนของเอ่อแป้งเด็ก แล้วก็ลิปสติกของเด็กที่เป็นเราเรียกว่าแป้งแล้วก็ลิปสติกที่กินได้ นั่นก็คือปลอดภัยนะคะ ซึ่งเราจะมีที่ปรึกษาเป็นหมอจากอเมริกา มีด็อกเตอร์ที่จบ food science แล้วก็มีนักโภชนาการที่ดูแลนะคะ อีกอันนึงที่เรากำลังผลิตอยู่นะคะ ก็คือเป็นส่วนของ Healthy Snack เราเรียกว่าเป็นข้าวอบกรอบ ข้าวอบกรอบไรซ์เบอร์รี่นะคะ ซึ่งจะใช้วัตถุดิบธรรมชาติ แล้วก็วัตถุดิบที่ค่อนข้างคุณภาพ กินแล้วเนี่ยก็คือสุขภาพดี กินแล้วไม่อ้วน แล้วก็กินได้เรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ Media Point แล้วก็ เอ็ม พี Health ค่ะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมากระทบไหมกระทบ ค่ะ ก็พอกระทบเสร็จเราก็เลย เอ่อ คุยกับ คุยกับพนักงานแล้วก็หุ้นส่วนนะคะว่าแล้วเราจะอยู่รอดยังไง มันก็เลยมีบริษัท เอ็ม พี Health ขึ้นมา แต่ของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ทำอีเวนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงคะ คือเราจะมี เราจะยังมีในส่วนของถ่ายทอดสด มีในส่วนของงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นถามว่ากระทบไหมกระทบ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่อย่าง เอ่อ เอ็ม พี Health เนี่ยเกิดขึ้น ซึ่งอันนี้ก็ตอนนี้คือดำเนินการไปได้สักพักหนึ่งแล้วก็ผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะ คือตอนนี้หลักๆเลยเนี่ยเราพัฒนาสูตรเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็คือกำลัง กำลังผลิตนะคะ เอ่อ ที่วางแผนไว้คือหลักๆเลยคือขายออนไลน์ ซึ่งขายออนไลน์ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ ตัวสกินแคร์ที่เป็นทั้งแป้งเด็กแล้วก็เซรั่มผู้ใหญ่เนี่ย ตลาดแรกเลยก็คือเป็นตลาดออนไลน์ แล้วเราก็จะ drive ไปที่ตลาดของตะวันออกกลาง บาห์เรน ดูไบ อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนของ Healthy Snack เนี่ย นอกจากตะวันออกกลางแล้วเราก็จะขายใน เอ่อ ตลาด ซี แอล เอ็ม วี ก็คือลาว กัมพูชา พม่า แล้วก็เวียดนาม แล้วก็ขายออนไลน์ด้วย สิ่งที่เราคาดหวัง เราคาดหวังว่าสินค้าน่าจะไปได้ดี ไปได้ดีเนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าหลังจากโควิดเนี่ยนะคะ หรือแม้ว่าจะไม่ใช่โควิด ตอนนี้สังคมไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ แล้วก็หลังจากโควิดเนี่ยคนจะใส่ใจแล้วก็ห่วงใยเรื่องสุขภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนก็จะหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็แม้แต่ของกินค่ะ ก็คือของกินที่สำหรับคนบริโภคปัจจุบันนี้ก็คือต้องเป็นของกินที่ผลิตจากธรรมชาติปลอดภัย แล้วก็กินแล้วก็คือดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ของเราคือ High Fiber Low Sugar แล้วก็ Low Calorie ค่ะ ถ้างั้นฝากธุรกิจจะเป็นเรื่องของบริษัท Media Point Group นะคะ ก็คือ เอ็ม พี จี อันนี้ถ้าเกิดท่านไหนสนใจ คือเราจัดงานอีเวนต์ให้ราชการทั้งงานเล็กงานใหญ่นะคะ งานใหญ่ๆ อย่างเช่นงานในเมืองทอง หกหมื่น ตารางเมตร อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเราจัดนะคะ อันนี้สามารถติดตามได้ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร Facebook ของ Media Point Group นะคะ ก็คือ เอ็ม พี จี หรือว่า Media Point Group ส่วนอีกอันนึงนะคะ เอ็ม พี Health เนี่ยสามารถติดตามไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือจะมีเขาเรียกว่าเป็นเพจ เอ็ม พี Health สำหรับรายการคลับสุขภาพกับอออส ส่วนเซรั่มกับครีมกันแดดนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ของเมริยา ยี่ห้อเมริยานะคะ ท่านสามารถติดตามได้ทั้งใน Facebook แล้วก็ เอ่อ YouTube ที่เป็นแบรนด์เมริยาค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์เด็กนะคะ ผลิตภัณฑ์เด็กแบรนด์เราคือแบรนด์ มีอาค่ะ อันนี้ท่านสามารถติดตามใน Facebook ของเพจ มีอาได้เลยค่ะ ส่วน Healthy Snack ของเรายี่ห้อ Queen ค่ะ อันนี้ก็จะมี Facebook ยี่ห้อ Queen ด้วยนะคะ